สบายดีพี่น้อง ป้าดสุดยอดเลยพี่น้อง เบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อนที่เข้ามาฮับชมช่องบ่าวดาว สบายดียามมื้อแลงเนาะ พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไป พระจันทร์กำลังสวยพี่น้อง มีดาวนำดวงหนึ่งพระจันทร์ แม่อยู่เทิงเถียงเบิ่งโทรทัศน์พี่น้อง สบายดียามมื้อแลง กำลังสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน มื้อนี้บ่าวดาวเพิ่นสิเฮ็ดหยังได้ ขั่ว ขั่ว ขั่วยังบ่ฮู้พี่น้อง รอชม ตอนนี้เฮามาชมสวนกันยามมื้อแลงเนาะ บรรยากาศ มีดาวบนฟ้าวิบยับ ปาดโธ่ บักถั่ว ปาด หลายขนาดนี้เลยเหรอ สุดๆ ไปเลยพี่น้อง ถั่วฝักยาวของบ่าวดาว มื้อนี้มาแบบค่ำๆ เลย <laughs> แต่เป็นมาสิได้อันถ่ายพี่น้องเบิ่งก็บ่ได้ถ่ายซ้ำ ก็เลยอัดคลิปยามมื้อแลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมยามมื้อคืนเนาะ พระอาทิตย์ให้ก็ลับขอบฟ้าเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งถั่ว บักถั่ว ปาด ความยาว โอ้ แล้วมีมันยาว เอาบักถั่ว บักถั่ว ตกใจเลย
มันเถาอะไรนะ
เอาเลยแม่ เด็ดเด็ดเอา ผักสลัดเฮานี่บ่ เอาไปกินกับป่นบ่
สบายดีพี่น้อง
สบายดี บ่าวดาว
มันจะเหี่ยวเลยนะ บวมเลย
เอาเลยนะ เขามากินแบบมันหวานๆ นี่ นี่มีหมากนี่ ป้า ทำยางอยู่พี่น้อง หลายๆ คนก็บ่ได้เห็นมุมนี้
ดูหน่อยนะ สองสามมื้อ กินมา
ป้าดติโถ กรอบๆ เลยจ้า พ่อแม่พี่น้อง ยาวพี่ เอาผัก เอาผัก เอาผักกาด ผักกาด ผักยางไปกิน ฮอนด้าก็มา เลือดยังออกอยู่ ป้า บักแตงเฮา
ฮอนด้านี่ต้องกินเหล้านะ
บักแตง ยามคืนก็สิบ่ชัดปานใด อันนี้คือผักกาดของเฮาเริ่มใหญ่แล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาค่อยมาถ่ายพี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ ตอนนี้เฮาขึ้นไปเฮ็ดกินก่อน เอาผักอิหยังแน่ใส่นี่ เก็บไปยามกลางคืนไปเลย เอาผักอันนั้นทางนั้น ทางนั้น ขวามไปทางนั้นมันจังนา เต็มเลย เมื่อกี้นี่ตีนไปเหยียบ <laughs> ต้นบักแตงพี่น้องเอ้ย หมุนเบิดเลย ไม่อยากจะโทษตัวเองเลย เก็บผักสลัดไปกิน มืดๆ ในเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยนำหลายๆ มื้อนี้มาแบบมืดๆ
คันได้ไปปากซองก็จะซื้ออิหยังมากินกับผักสลัดวะ
เอากินเด้อ เออ
อีแม่เว้าเรื่องน้องเนยพี่น้อง ว่ามานอนเบิ่งหนังนำเฒ่าแม่ เพราะว่าเฮาบ่อยู่
โอ้ยบามาค้างให้กินอยู่นี่แหละ
อ๋อ น้องเนย
มื้อนี้แหละเมื่อ ไปหากินทานนะแม่เฒ่า
ไปจักสอบงวดนี่
จะบ่ได้ใช้เต็มก็มากูหิวมาจนนั้น คนสอบ
ถ้าเขาเก็บมาก น้องเนยก็บ่ได้ไปทางใดมาเบิ่งหนังนำแม่เฒ่าแหละ
มื้อนี้บ่ได้ไปเขาก็นำมา ก็ง่ายเลยดิ เฒ่าเนี่ย
ใช่
เห็นทรงยางให้เขาอย่าง
แบ่พี่น้องเรือมืองานตอนนี้แหละ
อันเสีย
แต่แม่น่ะเพิ่นกินก่อนเฮาแล้วกินกับหยังก็
ปุ่น
ทำไมเพิ่นกินก่อนกินข้าวกับป่นพี่น้อง
ปลา
ข้าวกับป่นปลา
โค้งมาดูกัน
เฮ็ดกินยามแลงๆเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดก็ดาว ฮะ เฮ็ด
กินนี่นะ
ดาดกินเนาะ
ตักกระดูกนะจ๊ะ
บ่ได้น้ำบ่
ใช่
ใส่น้ำน้อย ข้ามเปียก
มื้อนี้บ่ได้เป็นพ่อครัวพี่น้องเอ้ย ดาดตีนสู่กันกินได้กระดูก โอ้ยเป็นนี่นะ พระจันทร์งามสวยงามอลังการ นี่แม่บอกโง่นี่พากิน ซื้อมาพี่น้อง
จะหาดูจะหาดูอยู่ในนะล่ะ
ฮะ
จะไปพามันดูอยู่ในนะ
กำลังเริ่มตำกระเทียม มาอบ ใส่หัวสิงไคสูตรบ่าวดาวรอชมพี่น้องตอนสุก ใส่ลงไปเลย สบายดีพี่น้อง อันอีแม่ว่าน้องเนยถามหา <laughs> แม่น้ำเด้ว่าซั่น อันมาบางเทื่อผัดมากัน นางผัดอันเมื่อเฮาผัดมาหั่นนะ เฮาผัดมามื้อนี้มาค่ำแน่ก็เลย บ่พอนางนางอยู่แต่ช่วงได้แม่ช่วงเที่ยงบ่
บ่ายเบิ่งนะ
บายบายนางมาเฮาก็เพิ่งกลับมาแต่เที่ยงนาเจ๊แสดงเฮาก็มาพักผ่อนจักหน่อยแล้วเฮาก็เพิ่ง
ก็ได้เข้าไปได้ตลาด
ออกมาหน้าวัง สักพักหนึ่งแหละ <laughs> เที่ยงนาหน่อยพี่น้องบ่ดาวกำลัง ยังครัวอยู่ จากยามใด
ลัง
พ่อครัวของเราในวันนี้คือพระเอกสุดหล่อ
ถูกมาจะไปตอนก็มีใครเห็นคักทั่ว
อ้าวก็บ่แม่นชุมเจ้านะบ่เฮ็ด
โอ้ย
กระดูกมันคือบ่คัก ไปแล้วบ่
พักต่ออีก อันนี้ก็พอแล้ว สามารถก็พอ สบายดีพี่น้อง มาตำบักถั่วกินยามแลง อยู่เถียงนาน้อย ตำสามหมากก็พอเรือโคกเรือกินอีก
ตำคนกินน้ำตาลช่องหมา กินกูบ่ได้เบิดเอามาน้อยๆเนี่ยกูเอามาง่าย
<laughs> อีแม่ตามสองหมาพี่น้องเอ้ย
ครับ
เอาตามสามหมา
มาก็บ่งามมันนะฮะมาก็บ่งามมาทำ ต้องซักเราก็บ่เบิด
อืม บุ่มบุ่มก่อน
ตำมักถั่วปลูกเองพี่น้อง
ภูมิใจ ปลูกเองกินเองปลอดสารพิษดี หมอจะบ่คนหรือบ่
ตำมักถั่วกินข้าวแลง
ตำบักถั่วฮะ
ใส่มักนาวอยู่ตำมักถั่ว
ใส่จ้าใส่ จำพอดีแซ่บๆแซ่บแห้งที่อยากกินตำบักถั่ว มาแต่โดนเลย
หมอทางนี้ครับกำลังอบพี่น้อง
มีช่วงท้ายท้องเฮาสิบ่ได้ห้อง กินห้องจอก
อาหารของเราวันนี้เนาะ
ตำบักถั่ว อบหยังก็
ดาดเนื้อดาด เพื่อนไว้ยังว่าล้วนโอ้ยจักสิว่าจังได๋พี่น้องอบนั่นแหละ
ไม่สบายอะไรสบาย
อบแพะ เพิ่นให้มา ปันกันมันเดือ
มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันเปิดเลย
เรียบร้อยพี่น้องอีแม่เฮาออกมาพอดีเพิ่นกินเรียบร้อยแล้วกระโปดปลากระเป๋าไว้ให้เพิ่นในหม้อนี่แหละ
คนปลา กินอีกบ่แม่
กินเลยแล้วกินอีก
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
กินโหลดเลย
กินข้าว
โอ้ย
ตัวเบิดเลย
ได้
สบายดีพี่น้องมาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
จักยัง อะไรมันคืออะไร หยาบเหมือนเดิม
งาแบบ กินข้าวแลงกันเด้อพี่น้องเด้อ ตำถั่วมือแซ่บๆ ป่นปลาตำบักถั่ว แซ่บแฮง
ไม่หยาบนะครับ
ผักงามงาม แซ่บอยู่
หึ
แซ่บเนาะ
อืม
เอาไปเลยไปเลยไปเลย
สุดยอดพี่น้อง
5,000 อุ้ยก็50,000ขึ้น5,000
เพิ่นเชียร์หยังก็
จะร้องเพลง
อืม
ไป50,000
วงล้อเงินทุนแล้ววะ
โอ้ นางเลยมาวัน
จบแล้วน้องลาสอน
อันเพลงที่จบแล้ว นางเลยสิมาวัน นางบักผ่า
ยังให้จบ
เราคงจักเลยฝ่า
ได้20,000 บาทกูเตรียมของสมัย
สดแฮง มาเด้อพี่น้องของไฟกินกัน ตำบักถั่ว
สดๆพี่น้องเลย
ผักสดๆ อื้อหือ อืมครับ รู้ว่าเจ้าเฮ็ดแซ่บมัน
หืม
เจ้าก็เฮ็ดแซ่บไปเพื่อน สมองมันได้นี่
อืม
สมองมันแซ่บแซ่บ อ่ะแล้วก็พี่น้องตำทำหมากกับปลาย เอาแบบกระปูนะใส่ ปูอะไรเนี่ย เอาของปูยังก่อน
ปูดอง
บ่ ปูในคลองอะ ปูในใส่อะ กับแป้งเลย ก็คือปูนั่นแหละพี่น้อง มันเป็นปูของ หยำกรอบกรอบเลยค่ะ นี่ก็คือว่าไง
กินข้าวแลงมาหน่อย นั่งฟังเบิ่งมื้ออื่น มึงเสือพาไปเบิ่งรถแห่
นะ มันทำออกมาทำคำอะ
ว่าพี่น้องเอ้ย จังซี่ แซ่บ
ขมองแซ่บเนาะ
แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะพี่น้องเด้อ
มากินข้าวแลงด้วยกัน กำลังแซ่บพี่น้องเอ้ย กรอบกรอบ กรอบแล้วก็หวานรสชาติมัน คุณ อื้อหือ
หมดสิบ่มาหามบ่ของอีแม่
หมดเนี่ยก็หอมละ หาอะไรบ้าง ได้เด้อพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม มากินข้าวแลงนำกันเนาะ สบายดี